สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเต้าเจี้ยวภูมิใจนำเสนอเมนูสุขภาพนะคะ ซึ่งทำเองทำง่ายมาก ใช้ผักพื้นบ้านที่ปลูกได้เองนะคะ ซึ่งเป็นผักที่ปลูกง่ายตายยากมากค่ะ แล้วก็ ไม่ใช้ครกเลยนะคะ ที่เรียกว่าเมนูที่เรียกว่าแกงอ่อมค่ะ แต่ว่าแกงอ่อมณที่นี้นะคะ ไม่ใช่แกงอ่อมอีสานค่ะ เพราะว่าเราไม่มีผักชีฝรั่งหรือผักชีลาวนะคะ แล้วก็เราก็ไม่มีใบแมงลักด้วยค่ะ ใช้ผักพื้นบ้านแค่ 3 ชนิดเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันมีชีวิตรอดในพื้นที่บ้านของเต้าเจี้ยวค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ปลูกไม่ชอบปลูกผักนะคะ แล้วก็ไม่ชอบดูแลรักษาด้วย แต่ผักทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ เขาสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ เนื่องจากเป็นผักที่ปลูกง่ายมาก แล้วก็ตายยากมากค่ะ ผัก 3 ชนิดนี้ได้แก่นะคะ ต้นนะคะ อันดับแรกก็คือต้นไชยาค่ะนะคะไชยานี่เราจะใช้ส่วนของใบก้านนะคะของเขานะคะ ซึ่งผักไชยานี่บางคนเรียกว่าต้นคะน้า เม็กซิกันค่ะ หรือบางคนเรียกว่าต้นผงชูรสนะคะ แล้วก็ผักชนิดที่ 2 ก็คือมะรุมค่ะ โดยจะใช้ส่วนของยอดแล้วก็ใบของเขานะคะ แล้วก็ผักชนิดที่ 3 ก็คือ ต้นอ่อมแซบค่ะนะคะทั้งผักทั้ง 3 ชนิดนี้นี่ปลูกง่ายมากเลยนะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าเราปลูกผักที่ปลูกยากนะคะ มันก็จะตายใช่ไหมคะ แต่ผักตัวนี้นะปลูกง่ายมาก แค่เด็ดก้านมันแล้วก็ชำก็ขึ้นเลยนะคะ ส่วนมะรุมเนี่ยก็ขอให้ลงทั้งต้น แต่ว่า แค่รดน้ำมันติดต่อกัน 3-4 วันค่ะ มันก็มีชีวิตรอดแล้ว แล้วก็กลายเป็นผักยืนต้นให้เราสามารถเด็ดมาทำอาหารได้นะคะ หลากหลายเมนูนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูแรกก่อนที่เรียกว่าแกงอ่อมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักข้างบ้านนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ ส่วนประกอบของแกงอ่อมนี้นะคะ จะค่อยๆบอกนะต่อไปนะคะ เดี๋ยวตามไปดูผักข้างบ้านก่อนนะคะ